สวัสดีค่ะเบ้นยายอุ่นกกอกค่ะอยู่หน้าบ้านของย่าอาชินะคะ
หน้า บ้านแม่เอนะครับย่าที่ครับผม ก็คือขึ้นไปเมื่อกี้ครับผมเหลือแต่
นี่ เมื่อกี้นะคะ
แม่อาชิครับ
ตอนนี้ก็เหลือแต่แม่อาชินะคะนี่
แม่อาชิ คุณแม่อาชินี่
คะ
มีชื่อจริงไหมครับ
มีค่ะ
อ๋อแม่ยังก็
ค่ะ
คะ
แม่
ชื่อจริงหรือชื่อเล่น
ชื่อเล่นก็ได้
ชื่อเล่น
ชื่อฝนค่ะ
ชื่อฝนชื่อจริงล่ะ
อ๋อ ค่ะ
วิภาดา
วิภาดาผมเรียกว่าคุณพี่ฝนเนาะ
คุณพี่
ค่ะ
คุณแม่อาชิเนาะ
ฝน
ค่ะ
ครับแม่อาชิเป็นคนดังนะครับเพราะว่าใครก็รู้จักอาชินะครับเท่า
ค่ะ
<chuckles>
แม่เอนี่จบเลยครับน้อยคนจะรู้จักเนาะ
ค่ะ
<laughs> ค่ะ
ก็คือย่าอาชิเนาะอัน
ค่ะ
ค่ะ
นี้แม่อาชิ
ค่ะ
ค่ะ
เอาเดี๋ยวหยุดไปอีกแล้ว ไม่ได้
เป็นยังไงคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับพบกันอีกแล้วครับผมตอนนี้เราอยู่บ้านแม่เอนะครับย่าอาชิครับผม
อ๋อนี่ค่ะก็ แม่น้องอาชินะคะตอนนี้
ครับเราจะมาสัมภาษณ์ไม่ใช่สัมภาษณ์ย่าอาชินะครับสัมภาษณ์แม่อาชิ
มาขอสัมภาษณ์นะคะ งาน
ครับสัมภาษณ์แม่อาชิมาเนี่ย
<chuckles>
<laughs> ค่ะ
เมื่อกี้นี้
ค่ะ
เห็นในสื่อใหญ่ช่องหนึ่งเขามาสัมภาษณ์
เห็น ค่ะ
ค่ะ
เรื่องอะไรครับคุณแม่
อา
อาชิ
เรื่องที่
ค่ะ
ตำรวจมาพบวันนี้ค่ะ
หืมโอ้ตำรวจมาพบวันนี้
อ๋อวันนี้นะคะ
ค่ะ
มีตำรวจ
ค่ะ
มากี่นาย
ก็มานายหนึ่งค่ะ
นายหนึ่ง
อ๋อค่ะ
แล้วก็
มาจากสภ.ไหน
กกตูมค่ะ
กกตูมเราโอ้
อ๋อมาจากสภ.กกตูมนะ
ด้วยเรื่องอีหยังก็
เรื่องรถแมคโครนี่แหละค่ะ
พ่อ อ๋อ
เรื่องเม็ดแมคโคร
ค่ะ
ค่ะ
แมคโครที่เราซื้อมาจากตลาด
ใช่ค่ะ
เรียกว่าเรื่องแมคโครอยู่บนเขา
รถแมคโครอาชีอยู่บนเขานั่นแหละค่ะ
อ๋อแมคโครที่อยู่บนเขาครับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับคุณแม่ยังไงน่ะแม่อาชีพนี่
ก็เอามาถามว่ามันใช่ของน้องไหม
ใช่ของน้องไหม
ค่ะ
ค่ะอ๋อ
แล้วก็ไทม์ไลน์ที่
ค่ะ
วันที่11นั่นแหละค่ะ
ก็ว่าใช่ของน้องไหม
ค่ะ
ค่ะ
แล้วไอ้น้องเคยมีรถแบ็คโฮไหมตั้งแต่นั้นตั้งแต่เริ่มก็มีเหมือนกันเนาะ
มีค่ะ มีค่ะ
แต่ว่าคนละคันกับของ น้องชมพู่ใช่ไหมที่เขาเอาไปบนเขา
ชมพู
คันเดียวกันค่ะ
คันเดียวกัน
ค่ะ
เอ้ามันมีกี่คันนะตอนนั้นน่ะ
ค่ะ
มันมีคันเดียวอ่ะช่วงนั้น
คันเดียวค่ะแล้ว
อ๋อ
อาชีก็ถือขึ้นไปเล่น
ถือขึ้นไปเล่น
อ๋อ
ถือขึ้นไปเล่นกับน้องชมพู่อยู่
ค่ะ
น้องชมพู่อยู่
บ้านน้องชมพู่
อ๋อตอนไปบ้านน้องชมพู่รถแมคโครคันนี้ก็คือ
ใช่ รถของอาชีค่ะ
อาชีอ๋อถือไปเล่นแล้วทีนี้มันก็เลยไปอยู่บนเขา
ค่ะ
อ๋อก็เลยมาถามหาว่าใครเป็นเจ้าของรถ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แมคโคร
ค่ะ
ตกลงก็คือน้องอาชีเป็นเจ้าของรถ
ใช่ค่ะ
เวลามันไปอยู่กัน <laughs> น่าสนใจแล้ว
เฮ้ย น่าสนใจนะคะน่าสนใจนะคะตอนนี้
น่า <laughs> สนใจแล้ว ก็เลยว่าเราก็สัมภาษณ์แล้วเราคุยยังไงบ้างครับเนี่ย
คะ
ได้คุยกับคุณตำรวจว่ายังไงบ้างเขามาว่าอะไรคุณตำรวจ
ก็ แค่ยืนยันว่า
ใครยืนยันว่า
รถแมคโครเป็นของอาชีหรือเปล่า
อา
เราก็ตอบว่า
ก็เป็น
เป็นใช่น้องอาชิ
เป็นของน้องอาชินะคะ
ว่ามันมีลักษณะที่ต้องจำได้เท่านั้น
อ๋อ
ค่ะค่ะอ๋อ
<laughs> อ่า
และอย่างน้องอาชิก็จำของตัวเองได้ด้วยใช่ไหมอ๋อ
ได้ค่ะ
อ๋อแล้วตกลงรถคันนั้นอยู่ที่ไหน
อยู่กับตำรวจค่ะ
อยู่กับตำรวจเรียบร้อย
อ๋อ
กองพิสูจน์หลักฐาน
นะครับ กองพิสูจน์หลักฐาน
ค่ะตอนนี้นะคะ
กรุงเทพค่ะ
อ๋อเนาะเขาจะส่งคืนเราไหมเนี่ย
ค่ะ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
อ่า ครับถ้าไม่ได้อันเก่าก็ได้อันใหม่ก็ดีเนาะสักคันเนาะให้น้องเล่นเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะ <laughs> หรือว่าจะอยากเปลี่ยนรถคันใหม่ ไม่เอาแล้วรถแมคโครเปลี่ยนรถดำดีกว่าเนาะ
ค่ะ <laughs>
โอ้โห โอ้มันมีไอ้กับว่าเรื่องราวของรถแมคโครเยอะก็เลยว่า
ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยน่าจะเปลี่ยนเป็นรถดำแทน
<laughs>
ก็เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่
นี่ค่ะ
ค่ะ
ผมก็เพิ่งรู้นะครับนี่
ค่ะ ค่ะ
เราเห็นว่ารถดำรถดำแมคโครแมคโครแล้วก็มาไม่รู้ว่าเอาก็ยังหันมาถามแม่เอ๋เด้ตอนในทนายคุยไหมนาย
อือฮึ ค่ะ ใช่
ค่ะ
ตั้มคุยไปคุยมาหันมาหาแม่เอ๋
ใช่ค่ะ
มาเกี่ยวอะไรกับแม่เอ๋ว่าโอ้เกี่ยวกับรถนี่เอง
<chuckles>
<chuckles>
รถ <chuckles>
รถแมคโครหล่นอยู่ข้างบน
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะอืม
เอ๊ะมันจะไปยังไงรถแมคโครนี่ <laughs> ก็เนาะไม่มีใคร
ไม่รู้เหมือนกันนะคะ
อะฮะ
รู้เนาะเหมือนน้องก็
เป็น
ปริศนา
ยังไม่มีใครรู้เนาะ
เป็นปริศนาที่ต้องติดตามเนาะ
เป็นปริศนา <chuckles>
คนก็ไปอยู่ข้างบนรถก็ไปอยู่ข้างบนก็เลย
ค่ะ
ใช่ค่ะ
โอ้ปริศนามากเลย
ใช่
ปริศนา
ครับแล้วช่วงเช้านั้นนะมันรถนั้นมาอยู่กับน้องชมพู่นี่ไอ้ตอนไหนหรือว่าไอ้ ตอนเช้าเลยที่ไปเล่นด้วยกัน
ไปเล่นวันที่10วันที่10
ที่ 10โอ้ก็เลยทิ้งรถไว้
อะฮะวันที่ 10
ใช่ค่ะ
ก็ไม่ได้ไปนี่คือกรณีเนาะตอนวันที่10เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ส่วนวันที่11ก็คือวันเกิดอุบัติเหตุเนาะ
วันที่น้องหายใช่ไหมคะ
วันที่เราตามหา
ค่ะ วันที่เราตามหาน้องนะคะ
น้องเนาะโอ้เป็นอย่างนั้นนะครับ ก็ตามนี้นะแม่เนาะ
ค่ะ
ครับแม่อาชีนะครับนี่ให้
ค่ะ
ค่ะ
สัมภาษณ์เราครับเมื่อกี้ก็
อันนี้ก็ แม่น้องอาชินะคะก็
ให้สัมภาษณ์สื่อใหญ่ไปแล้วครับสื่อเล็กเลยจะ
ให้สัมภาษณ์สื่อใหญ่
ค่ะ
มาสัมภาษณ์ต่อครับผม
นะคะก็เลยมาสื่อเล็กนะ
ค่ะ
ก็ถือว่าขอบคุณคุณแม่อาชิ
คะก็เลย มาขอสัมภาษณ์ไปนะ
ค่ะขอบคุณ
ที
ค่ะขอบคุณ
ค่ะ
่
ค่ะ
คุยให้ฟัง
ค่ะ
ค่ะ
ครับแล้วก็บอกเรื่องราวเรื่องนั้นเรื่องนี้ให้ฟังเกี่ยวกับรถ
เล่าให้ฟังเนาะ ค่ะ
ค่ะ
แมคโครครับผมก็กระจ่างแล้วก็เข้าใจ
ค่ะ ค่ะ
ครับแล้วก็เราก็ติดตามดูเนาะว่ารถไป
ค่ะ
ค่ะ
ยังไงคนไปยังไงเนาะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
<laughs> แล้วแต่ก็ท่านบอกกันจะว่ากันนะนี้ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ค่ะ
นี่ค่ะก็เป็น
โชคดีมีความสุขครับท่านผู้ชมนะครับ
เรื่อง
ตามนี้นะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ
ของ แม่น้องอาชินะคะ ที่ให้สัมภาษณ์สื่อใหญ่ไป เมื่อตะกี้นะคะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณนะคะ FC นะคะ กดไลค์กดแชร์กำลังใจให้ก็ขอบคุณนะคะ
ครับคนนี้ก็เก่งๆ